ก็ต้องขอกราบสวัสดีนโมทนาสาธุทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง Midori สี่สิบเอ็ด นะครับ เราก็จะมาพากย์กันเรื่อง Rebirth of the Killer Queen นะครับ หรือชื่อไทยก็คือการเกิดใหม่ของราชินีนักฆ่านะครับ แปลไทยโดยเพจ แปลไปใครไม่อ่าน เฮ้ย แปลไปใครอ่าน เรื่องนี้ทางเพจเขาก็จะเอาลงที่เว็บไซต์ ไนท์ออปป้า ดอท เน็ต เป็นที่แรกนะครับ ใครที่อยากจะอ่านเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในเพจของเขาหรือทางเว็บไซต์ไนท์ออปป้าเลยนะครับ คุณไม่ใช่ผีนี่ คุณยังไม่ตายเหรอ ถ้าเธอไม่ใช่ผี งั้นก็ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วสิ ฮ่าฮ่า งั้นเรามาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่านะ สวยๆแบบนี้ว่าเป็นรางวัลพิเศษแล้วกัน งั้นเรามาสนุกด้วยกันเถอะคนสวย ทำตอนที่มีชีวิตน่ะมันตื่นเต้นดีนะ ดูเหมือนว่าฉันจะปล่อยให้พวกนายดูหมิ่นฉันมานานเกินพอแล้ว ว้าว ฉันไม่เคยเล่นกับผู้หญิงสูงสักขนาดนี้มาก่อนเลย ขอแตะอังสักหน่อย เออเต็มเบ้าหน้ากูเลยจ้า ลูกพี่กูกิ้งไปลูกขนุนไปแล้ว หืม มึงเห็นอย่างที่กูเห็นหรือเปล่าว่า บี หนึ่ง กูก็เห็นเหมือนมึงแหละ บี สอง
เฮ้อทำหน้าปวดขี้แป๊บ
ปะ เป็นไปได้ยังไงกัน เธอเป็นแค่ผู้หญิงตัวคนเดียว เธอไม่น่าจะทำอะไรได้นี่
ฉันได้ยินมาว่ามีคนต้องการตัวฉันไม่ใช่เหรอ ในปี สองห้าเจ็ดสาม หลายประเทศจะใช้สารเคมีกับคนแบบพวกคุณ อันที่จริงฉันว่ามันไร้มนุษยธรรมมากเลยนะ
อย่า อย่าเข้ามานะ
ฉันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งพวกนายอยากฟังหรือเปล่าล่ะ อย่ามาดูถูกฉัน ตาย ตายเท่านั้น
เฮ้อ พลาดไปแล้วที่ไว้ชีวิตเธอเฮ้อ ลงไปคุยกับร่างมะม่วงแป๊บ
ฉันชื่อจุนจิ๋ว แต่ร่างกายนี้ไม่ใช่ร่างกายดั้งเดิมของฉันหรอก ฮึฮึ ว่าฉันเป็นของง่ายอย่างนั้นเหรอ ฉันน่ะไม่ง่ายหรอกนะ ความทรงจำสุดท้ายของฉันคือมีการระเบิดเกิดขึ้นในงานประมูล กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ จุนจิ๋วอีกคนในร่างปัจจุบันของฉันชื่อคุณทัส เขามีชื่อเสียงมากมายจากครอบครัวของเทียนทรงเกาจุน เขาเป็นสายเลือดโดยตรงแต่ไม่มีความสามารถใดๆเลย เขาไม่แข็งแกร่งพอจึงถูกฆ่าตาย และฉันซึ่งเป็นมือศักดิ์สิทธิ์จุนจิอูมาจากปี สองพันสามสิบ ฉันได้รับการขนานนามว่าเป็นนักบุญแห่งการแพทย์ โดยโลกซุนและฉันคือสุดยอดของการดำรงอยู่ในโลกนั้น ตั้งแต่ฉันมาเกิดใหม่ในโลกนี้ ฉันคือจุนจิ ไม่มีทางที่ฉันจะยอมเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆให้ถูกรังแกอีกต่อไปแล้ว ใครก็ตามที่เอาทุกอย่างไปจากฉัน ฉันจะเอามันคืนมาให้หมด ใครที่มันรังแกฉัน ฉันจะไม่ปล่อยมันไปแม้แต่เพียงคนเดียว กลับไปที่เมืองเฟิงเลื่ออยู่ก่อนดีกว่า ในอีกโลกหนึ่ง เฮ้อแสง ฮะ อะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้น แผ่นดินไหวงั้นเหรอ เอ๊ะ นั่นคือ อะไรนะ คืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิต ฉันและเขามีโชคชะตาร่วมกัน เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีผู้ชายอยู่ใต้บาดาลได้ หรือว่าจะเป็น พ่อพญานาค ไม่ใช่ เกิดอะไรขึ้น ทันทีที่ผนึกแตก ผู้หญิงคนนี้ก็ตกลงมาจากท้องฟ้า เธอเป็นใครกันนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องการเกิดใหม่ของราชินีนักฆ่า อี พี สอง นะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูช่องของผม ถ้ามีความคิดเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ จ้านี